ลืมไปได้เลยครับสำหรับการจัดเก็บเครื่องมือแบบเก่าที่หายังไงก็หาไม่เจอ เนี่ยถามหน่อยกว่าจะหาไขควงสักอันนึงเนี่ยเมื่อไหร่จะเจอเก็บแบบนี้ใครที่มีปัญหาในเรื่องของการเก็บเครื่องมือไม่เป็นระเบียบสักทีขอแนะนำนี่เลย แผงเก็บเครื่องมือตัวใหม่จากโอซูกะ ตัวแผงสามารถรับน้ำหนักได้ถึง 120 กิโลกรัมและมีช่องใส่อุปกรณ์ถึง 13 ช่อง โอซูกะใช้วัสดุที่ดีที่สุดไนลอนไฟเบอร์กลาสในการผลิต ตัวตะขอที่ใช้สำหรับแขวนของก็ให้มาเพียบ ตัวแผงนี้เป็นแบบจิ๊กซอว์แบบนี้นะครับ สามารถเอามาซ้อนกันได้แบบนี้ หรือว่าถ้าจะต่อกันในแนวยาวก็สามารถทำได้แบบจิ๊กซอว์แบบนี้เลย ตัวตะขอแขวนของเขานะครับเป็นเหล็กแข็งแรงทนทานเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็ที่ตัวตะขอเนี่ยก็จะระบุน้ำหนักที่สามารถรับน้ำหนักได้ด้วยครับ การใช้งานใส่ตะขอนะครับก็สามารถสวมเข้าไปแบบนี้ได้เลยนะครับ อยากจะถอดออกหรือว่าอยากจะเปลี่ยนตัวใหม่ก็สามารถทำได้ครับ มีช่องสำหรับใส่ตะขอพลาสติกนะครับสามารถแขวนอุปกรณ์เพิ่มเติมได้อีกครับ จะว่าไปแล้วนะครับแผงเก็บเครื่องมือแบบนี้นะครับก็เหมือนการเล่นต่อเลโก้หรือต่อจิ๊กซอว์กับลูกครับ นี่เป็นไงฮะแผงเก็บเครื่องมือตัวใหม่จากโอซุกะนะครับพอประกอบเรียบร้อยแล้วนี่จะได้หน้าตาเป็นแบบนี้เลยนะครับจะเอาไปติดเดียวหรือเอาไปติดเป็นกลุ่มไปติดเป็นหมู่ก็สามารถทำได้นะครับใครสนใจแผงเก็บเครื่องมือตัวใหม่จากโอซุกะนะครับไปกดที่ตะกร้าได้เลยครับผม